คุณผู้ชมคะส่วนประเด็นดราม่าที่บอกว่าคุณตาวัย 84 ปี ขับ3ล้อเครื่องไปส่งภรรยาเพื่อที่จะฟอกไตที่โรงพยาบาลแล้วปรากฏว่าถูกวิน3ล้อเครื่องเนี่ยรุมทำร้ายที่สุดแล้วคดีพลิกนะคะเพราะว่าทางวิน3ล้อเครื่องออกมาบอกแล้วว่าคุณตาเนี่ยถือมีดเข้ามาก่อนแต่ว่าเมื่อวานนี้มีการเจรจาแล้วก็จบลงด้วยดีค่ะ กรณีนายพิชิตสวรรค์วิจิตรอายุ 84 ปีแจ้งความที่สภ.เมืองอุดรธานีนะคะบอกว่าขับรถ3ล้อเครื่องไปรับภรรยาเพื่อฟอกไตที่หน้าโรงพยาบาลแล้วโดนชายฉกรรจ์ที่ขับวิน3ล้อเครื่องเจ้าถิ่นประมาณ 2-3 คนค่ะมารุมทำร้ายหาว่ามาแย่งผู้โดยสารมาตีจนได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้คดีพลิกทุกอย่างพลิกไปหมดเลยนะคะเพราะว่ากลุ่มคนขับ3ล้อเครื่องออกมาชี้แจงอีกมุมหนึ่งบอกว่าเขาไม่ได้รุมทำร้ายตาพิชิตเขาเข้าไปแย่งมีดเท่านั้นเพราะว่าคุณตาเนี่ยหยิบมีดทำครัวยาวประมาณฟุตหนึ่ง
อืม
ออกมาจากใต้เบาะ3ล้อเครื่องเอามาข่มขู่ก่อน
ครับ
เมื่อวานนี้ทั้งตาพิชิตแล้วก็วิน3ล้อเครื่องคู่กรณีก็มาเจรจาปรับความเข้าใจกันได้แล้วนะคะที่สภ.เมืองอุดรธานีโดยวินคู่กรณีเมื่อวานนี้เดินประคองคุณตาพิชิตเข้ามาพบกับพนักงานสอบสวนด้วยตัวเองนะคะจากนั้นคุณตาก็ถอนแจ้งความไม่เอาเรื่องแล้วนะคะทางด้านกลุ่มวิน3ล้อเครื่องคู่กรณีบอกว่าหลังจากนี้ถ้าคุณตาไปที่โรงพยาบาลอีกนะเดี๋ยวจะหาที่จอดให้จะได้ไม่ต้องมาจอดในที่ห้ามจอดค่ะ
จบลงด้วยดีนะครับ
จบลงด้วยดีแล้วนะปรับความเข้าใจกันได้ค่ะ
แต่มีดตายาวนะ1 <laughs> ฟุตเลยทีเดียว